จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดการประกวดคีตะมวยไทยกรุงศรีคีตะมวยไทย สองพันยี่สิบ เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมการท่องเที่ยว วิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal วันที่ สาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ The Hall Convention Center ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการจัดงาน การประกวดคีตะมวยไทยภายใต้ชื่อกรุงศรีคีตะมวยไทย สองพันยี่สิบ พร้อมด้วยนางสรัญพัฒน์ ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพระนครศรีอยุธยา คณะนักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติ เข้าร่วมกิจกรรมโดยมีนายวิรัตแข็งขัน ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้ดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยพร้อมทั้งส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีใจรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทย รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับการจัดการประกวดในครั้งนี้ ได้จัดพิธีบวงสรวงไหว้ครูมวยไทย ก่อนเริ่มการประกวดคีตะมวยไทย กรุงศรีคีตะมวยไทย สองพันยี่สิบ โดยเชิญดอกเตอร์วิชิตชี้เชิญ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านมวยไทย และกระบี่กระบองครูภูมิปัญญาไทยสภาการศึกษาแห่งชาติ เป็นผู้ทำพิธี ทั้งนี้มีเด็กและเยาวชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเขตจังหวัดใกล้เคียงให้ความสนใจ เข้าร่วมการแข่งขันกว่า สี่ร้อย คน แบ่งประเภทของการแข่งขันเป็นประเภททีม สิบ คน ชายหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี โดยใช้เพลงที่ประกอบจะต้องแสดงถึงการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทย และมีการแต่งกายด้วยชุดมวยไทยโบราณที่แสดงถึงเอกลักษณ์ ซึ่งผู้ชนะการประกวดทั้งสองรุ่นจะได้รับถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลมูลค่าทั้งสิ้นกว่า เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดการประกวดคีตะมวยไทยภายใต้ชื่องานกรุงศรีคีตะมวยไทย สองพันยี่สิบ เป็นการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอยุธยาสปอร์ตทัวริสต์ สองพันยี่สิบ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เห็นคุณค่าและมีใจรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทย รวมถึงแสดงออกถึงความรู้ความสามารถด้านทักษะมวยไทย ซึ่งแสดงการแข่งขันคีตะมวยไทยเป็นการใช้ทักษะศิลปะมวยไทยมาประกอบจังหวะเพลง โดยใช้สัดส่วนต่างๆของร่างกายผสมผสานกับพลังกาย พลังจิต แสดงทักษะท่าทางอย่างงดงาม จึงทำให้มวยไทยเป็นมรดกของการสั่งสมวัฒนธรรมประเพณีหลายๆด้าน อย่างกลมกลืน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนมวยไทย ทั้งร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคม ทำให้มวยไทยกลายเป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของคนไทยทั้งศาสตร์และศิลป์เป็นภูมิปัญญาที่คิดค้นท่าทางต่างๆ นำมาใช้ในการต่อสู้และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชนชาติไทย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่กำเนิดศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวประจำชาติไทย